สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ LANNA ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งเรื่องสั้นที่อยากให้ทุกคนฟังนะคะ แล้วก็เออใช่ค่ะ แล้วก็ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะว่าทุกคนคิดยังไงบ้างกับเรื่องนี้ แล้วก็ขอบคุณที่ดูนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเคนะคะ แล้วชื่อเรื่องก็คือใบบอกทางที่หายไป หรือว่า The Missing Signpost แนวคิดก็คือการเชื่อมันในการเชื่อมันในสัญชาตญาณอ้าวไม่ถูกแล้วตั้งแต่แรกอะไรนะคะ การเชื่อมันในสัญสัญชาติสัญชาติสัญชาตินั้นก็คนตัวเองอะไรค่ะ คือไม่รู้จักคำศัพท์นี้ขอดู Google ก่อนแป๊บนึงอะไรคะอะไรคืออันนี้อืมคือความรู้รู้หรือความสามารถที่เกิดขึ้นเองธรรมชาติมีมาตั้งแต่เกิดในมนุษย์และสัตว์ ว้าว ว้าวว้าวคืออะไรล่ะคะ คืออะไร
สัญชาตญาณ
สัญชาตญาณ โอ้ สัญชาตญาณ สัญชาตญาณ โอเคนะคะ สัญชาตญาณ การเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวเอง เรื่องย่อก็คือ แนนนักเดินทางที่ต้องพึ่งพาใบบอกทางและแผนที่อย่างเคร่งครัด วันหนึ่งเธอหลงทางเพราะใบบอกทางหลักหายไป เธอตื่นตระหนกแต่ก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องเดินทางต่อไปด้วยสัญชาตอะไรนะขออีกครั้งได้ไหม อะไรคะ ขอสัญชาตญาณ
สัญชาตญาณ
สัญชาตญาณสัญชาตญาณเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองเธอสังเกตเสียงนักร้องนกร้อง รูปแบบของต้นไม้และความรู้สึกที่บอกเธอว่าควรไปทางไหนในในที่สุด เธอก็พบพบกับน้ำตกที่สวยงามที่ไม่เคยมีในแผนที่ใดๆเน้นเน้นตระหนักว่าการที่ใบบอกทางหายไปนั้น <laughs> ตอนนี้LANNAรู้สึกว่าLANNAเสียงเหมือนหุ่นยนต์ <laughs> ไม่ไม่ถูก ไม่ได้เป็นก็คือมันไม่ได้เป็นการหลงทางแต่เป็นการถูกบังคับให้ค้นพบเส้นทางใหม่ ที่งดงามกว่าเดิม หรือเปล่า <laughs> ข้อคิดก็คือบางครั้งการสัญญาสัญเสียสิ่งที่นำทางเราไปอาจเป็นโอกาสให้เราได้เรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในสัญ ที่ just said
สัญชาตญาณ
ว้าว สัญชาตญาณ เชื่อมั่นในสัญชาตญาณและค้นพบสิ่งใหม่ๆ ว้าว ทุกคนคิดยังไงบ้างคะกับ running ก็คือบางทีเราก็แค่ โอเค เชื่อว่า ต้องเชื่อว่ามันก็จะดีขึ้นเองใช่ไหมคะ <laughs> เราเราทำถูกแล้วอะไรอย่างนี้ แต่ว่าอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะปลอดภัยไหมนะคะว่าถ้าเราไป ลองทานที่ไหนก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ โอเคนะคะทุกคน ขอบคุณที่ดูนะคะ แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ